สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ
ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้กับท่านผู้ชมได้มากถึง 15-30% ครับ Boost Up ครับ
ปกติก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้เจ็บมาเยอะฮะ Boost Up ตัวเนี้ยที่กล้าลองซื้อมาใช้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นว่ามีสถาบันรองรับไม่ว่าจะเป็นสวทช.หรือสถาบันยานยนต์นะฮะ
เห็นพี่หนุ่มเป็นคนใช้เองด้วยครับผมก็เลยอยากลองซื้อมาทดลองใช้ดูครับ
ปกติผมเติมครึ่งถังจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยไปถึงโคราชน้ำมันจะเหลือขีดเดียวตกขีดแดงเลยเหลือขีดเดียวแต่พอใช้ Boost Up เนี่ยจากน้ำมันครึ่งถังถึงโคราชเหลือขีดเดียวเนี่ยผมเหลือน้ำมันเพิ่มมาอีก2ขีดก็เป็นเหลือ3ขีดก็แสดงว่า Boost Up เนี่ยช่วยผมประหยัดน้ำมันไปประมาณ 15-20%
จากการที่วิ่งในตัวเมืองนะมันก็ได้ผลแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นผลมากนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งออกนอกตัวเมืองอย่างเงี้ยครับจะเห็นผลมากครับอย่างผมนะครับกลับจากกรุงเทพไปสุโขทัยครับปกติผมเติมน้ำมันเต็มถังผมจะได้ประมาณ 800-900 โลครับแต่ว่าพอติดตัวประหยัดพลังงาน Boost Up ตัวเนี้ยครับก็จะวิ่งได้ประมาณ 1,000 โลขึ้นนะครับช่วยประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยครับผม
ท่านผู้ชมครับ และหนุ่มคงกระพัน official นะครับ ก็มีดีลพิเศษครับ จากปกติ Boost Up 5,000 บาท แต่เราขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ bestitems.co หรือ Line @bestitem ครับ สุดยอดดีแน่นอนครับ
เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้จะเป็นเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับ อดีตพรานป่าผู้ที่ได้บันทึกเรื่องราวชีวิตของเขาเอาไว้ เรื่องราวชีวิตของคุณลุงเทศนั้นมีความน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเรื่องราวของป่า เรื่องราวของพงไพร เรื่องราวของขุนเขาในทุกวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความหนาแน่นของป่าดงก็สูญสิ้นจนแทบไม่เหลือซากแล้ว กลายเป็นเรือกสวนไร่นาเข้ามาแทนที่ บางครั้งป่าที่เห็นอยู่ก็เป็นป่าเสื่อมโทรมไม่ได้มีพืชพันธุ์หลากหลายไม่มีเสียงสัตว์ไม่มีเสียงกู่ร้องของนกของแมลงในพงไพรเหมือนแต่ก่อน ป่าในความรู้สึกของคุณลุงเทศนั้นแบ่งออกเป็น3ลักษณะนะครับก็คือ 1. ป่าโปร่งหรือป่าแดงก็จะมีต้นควงต้นเต็งรังและก็ต้นพยอมขึ้นอยู่หนาแน่นแล้วก็ยังประกอบไปด้วยต้นมะกอกมะลื่นอ้อยและพันไม้เนื้ออ่อนหลากหลายชนิดแสงแดดก็จะลงมาอาบผืนป่าโปร่งได้อย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นในป่าโปร่งนั้นก็จะไม่มีทากอยู่อาศัย อย่างที่สองก็คือป่าดงธรรมดา ป่าแบบนี้ก็จะมีกอรวก กอคาย กอผาก แล้วก็กอซาง มันจะเจริญเติบโตอยู่เต็มพื้นที่ แล้วก็ยังมีต้นมะค่าโมง มะค่าแต้ ชิงชัน ต้นประดู่ แล้วก็ต้นแดงยืนต้นอยู่ประปราย ส่วนป่าลักษณะที่สามที่ผมรู้จักก็คือป่าดงดิบ มันก็จะมีความร้อนชื้นสูง ป่าชนิดนี้จะมีความเขียวสดตลอดทั้งปี แสงแดดส่องลงไม่ถึงพื้นดินเนื่องจากความหนาแน่น ไม้ขนาดกลางประเภทขี้หนอน เครือชะอม หนามดอน ก็จะแผ่กิ่งคลุมเป็นเชิงชั้นหนาทึบเลยทีเดียว พืชเลื้อยคลานจำพวกกระดาษ หญ้าแพลม เคราสะอึบน้ำ บอนหน้าวัว และต้นหวาย ทอดเครือคลุมอยู่ชั้นล่าง ยามค่ำคืนกลางฤดูร้อน เราจะเห็นเชื้อรา มันจะส่องแสงเรืองสุกสกาวอยู่ภายใต้กอหวาย ไส้เดือนเผือกตัวเท่าดินสอ ก็คืบคลานยั้วเยี้ยอยู่บนริ้วใบไม้เน่า ป่าชนิดนี้จะมีความชื้นสูง แล้วก็มีทากชุกชุม ในป่านั้นต้นมะม่วงป่ามะเฟืองป่าก็จะเป็นอาหารของสัตว์ป่าทุกพันธุ์ มันจะงอกงามทั้งในป่าโปร่งหรือว่าป่าดงธรรมดารวมไปทั้งป่าดงดิบด้วยนะครับ ส่วนในดงดิบนั้นต้นมะไฟป่าต้นไทรและต้นโพก็จะขึ้นงอกงาม เมื่อมนุษย์บุกรุกทำลายสวนผลไม้ของสัตว์ป่า สัตว์ในป่าก็ขาดที่พึ่ง ขาดศูนย์อาหาร มันก็ไม่มีอาหารกิน เพราะมนุษย์เข้าไปถากถาง ทำไร่ ทำที่อยู่อาศัย ผลไม้ที่มนุษย์ปลูกบางครั้งก็ถูกสัตว์แย่งกิน หรือเมื่อมันไม่กิน มันก็ต้องหนีไปถิ่นอื่น หรือสูญพันธุ์ลดจำนวนลง มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ป่าในอดีตยังเป็นถิ่นที่อยู่ของเผ่าพันธุ์ผีตองเหลืองที่ผมเคยเจอ ผมเคยเอาเสียม เอาผ้าห่ม เอาเสื้อ เอากางเกง ไปแลกยางน่อง เขากวาง หนังเสือไฟกับพวกเขาอยู่หลายปี คุณลุงเทศยังเล่าอีกว่า ปูก็พาผมไปท่องถิ่นผีตองเหลือง ไปเยือนถ้ำผีกองกอย ซึ่งพรานก็จะถือว่าพวกเขาเป็นผีเป็นภูตไพรที่น่ากลัว พรานท้องถิ่นน้อยคนนักที่จะกล้าเข้าไปในป่าดงดิบ ไม่ใช่ว่าจะกลัวยุงหรือกลัวโรคมาเลเรียนะครับ แต่พวกเขากลัวจะไปเหยียบหลุมขวากของพวกผีตองเหลืองเข้า คุณลุงเทศยังเล่าอีกว่าเขาเป็นคนที่ล่าสัตว์อย่างออมมือ ยิงสัตว์เพื่อล่าเป็นอาหารเพียงมื้อสองมื้อเท่านั้น แต่เขาต้องการที่จะอาศัยใคร่รู้พฤติกรรมของสัตว์ป่า เรียนรู้วิถีของสัตว์ป่ามากกว่าอย่างอื่น นักอนุรักษ์ท่านหนึ่งก็เคยพูดกับลุงเทศว่า ดงกับภูเขานั้นเคียงคู่กัน จะแยกออกจากกันไม่ได้ ฉันใด ดงดิบกับสายฝนก็แยกออกจากกันไม่ได้ ฉันนั้นล่ะครับ ก็เล่าให้ฟังแล้วครับ เรื่องราวของคุณลุงเทศ วิธีคิด วิถีชีวิตของท่าน ก่อนที่จะมาเขียนเป็นหนังสือให้พวกเราได้ฟังกัน ในวัยเด็กนั้นแกก็เป็นพรานเต็มตัวเลยล่ะครับใช้ชีวิตแบบวิถีพรานเราจึงได้มีเรื่องราวที่น่าสนใจและผมก็ได้นำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังฟังในทุกวันนี้แหละครับ เอาละครับเกริ่นนำในวันนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงเราไปฟังเรื่องราวของคุณลุงเทศกันเลยดีกว่าครับ เดือน 6ในปีนั้นผู้ใหญ่จรกลับจากที่ประชุมอำเภอเย็นวันรุ่งขึ้นเขาก็เคาะไม้ไผ่ป๊อกป๊อกเพื่อเป็นสัญญาณเรียกลูกบ้านทุกครัวเรือนมาประชุมกันพอแจ้งข่าวราชการหมดผู้ใหญ่ก็เรียกพ่อบ้านทุกคนไปปรึกษาบอกว่าให้พวกเราทุกคนทุกบ้านปลูกพริกไว้กินกันเข้าป่าเก็บพริกกันทุกปีโดยเจ้าเทศเป็นคนคุ้มกันภัยก็อยากให้ทุกคนเกรงใจเจ้าเทศมันมั่ง พวกเราปลูกมะม่วงขนุนขึ้นงามลูกดกเต็มต้นถ้าหันมาปลูกพริกคนละต้นสองต้นหรือว่า10กว่าต้นต่อบ้านก็คงจะพอกินกันทั้งปีผู้ใหญ่บ้านก็พูดเช่นนั้นตัวกระผมจำความได้หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นยุ้งพวกเราก็จะเข้าป่าเก็บพริกมาย่างไว้กินกันไม่เคยปลูกกันเลยป่าจึงเป็นสวนครัวธรรมชาติวิถีชีวิตในป่าสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่พอมีข่าวว่าเสือกัดไอ้แม้นตายที่ป่าพริกกิตติศัพท์ความโฉดความหฤโหดก็เลยลือกระชอนทำให้คนในหมู่บ้านก็หวาดหวั่นกันทั่วหน้าทุกคนก็เลยเห็นด้วยว่าพวกเราควรจะปลูกพริกไว้กินเองจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับการไปโดนเสือกิน แล้วก็ไม่ต้องลำบากคนที่จะคอยป้องกันเสือเข้ามากัดกินพวกคนในหมู่บ้านอย่างผม แล้วบางทีก็ต้องไปหาไก่หาหมูหาเนื้อมาหมักเหล้าเซ่นผีทุกปีเพื่อให้ผีป่าผีไพรคุ้มครองพวกเราไม่ให้โดนสัตว์ป่าหรือว่าเสือทำร้ายปลายฤดูหนาวชาวบ้านเขาก็จะเกี่ยวหญ้าคามัดเอาไว้รอวันที่จะเอามากรองเป็นตับแล้วก็นำมามัดซ่อมหลังคามุงบ้านมุงห้างมุงไร่มุงนาเรานัดวันไปตัดไม้ที่กลางดงเชิงเขาโคมโดยตัวกระผมก็ต้องเป็นพรานคุ้มกันภัยให้กับชาวบ้านที่เข้าไปตัดไม้ทุกปีพวกเราห่อข้าวไปกินกันกลางป่าแล้วก็รีบตัดสินใจเดินกลับให้ถึงบ้านก่อนค่ำเพราะกลัวเสือและช้างป่าจะทำร้าย พวกเราปรึกษากันว่าการจะออกไปตัดไม้นั้นไกลทางก็รกถ้าเราปลูกไว้ท้ายสวนมันก็คงงามเร็วและเราก็ไม่ต้องไปตัดไกลจะได้ไม่ต้องอันตรายแบบนี้ ผู้ใหญ่พูดความคิดขึ้นมาทุกคนก็เห็นด้วยไม้ที่เราจะใช้ตัดมาซ่อมบ้านนั้นมันโตเร็วเขาเรียกว่าไม้เหียผมไม่รู้ว่าภาษากรุงเทพเรียกว่าอะไรนะครับแต่คนทางเหนือเรียกแบบนี้ ปล้องมันจะยาวถึง4 ฟุตแล้วก็มีขนาดโตเท่าลำข้อแขนเมื่อบั่นข้อทิ้งผ่าซอยกลีบกว้างประมาณ1 เซนติเมตรลอกผิวและไส้ทิ้งส่วนที่เหลือก็ผ่าเป็นตอกมีความบางเท่ากับกระดาษเราผ่าเป็นตอกออกมาประมาณ4 เส้นหลังจากนั้นก็จะกรองหญ้าคาแล้วก็นำมามัดเป็นตับเอาไว้ซ่อมหลังคา พวกเราจะฉีกตอกซึ่งกว้างประมาณ1 เซนติเมตรออกเป็น3 ส่วนแล้วก็เอาไปชุบน้ำให้เปียกตอกของไม้เหียนั้นเหนียวมากใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยทีเดียว ไม้พันนี้มันขึ้นอยู่บนดงตรงเนินเขาโคมแห่งเดียวเท่านั้นพวกเราจึงมีความคิดที่จะนำมันมาปลูกใกล้ๆบ้านไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแต่เราก็จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเดินทางไกลไปตัดเอามาใช้อีกมันคงสะดวกมากขึ้น ตอนเช้าตรู่พวกเราพร้อมกันที่บ้านของคุณลุงจันทร์บนบ่าของชายหนุ่มวัยฉกรรจ์นั้นก็หาบตะกร้าเปล่ามีหมาล่าเนื้อ10 กว่าตัวก็ตามไปด้วย พวกเราข้ามคลองตรอนคดเคี้ยวเลี้ยววกวนหลายคุ้งน้ำจึงไปเจอกับกอไผ่ซึ่งโคนต้นจมลึกอยู่ใต้ดินใบแห้งผุหยาบย่อยดูเป็นต้นที่เก่าแก่ฝนเดือนหกที่เทลงมาหนักทำให้ดินดำซับน้ำก็อิ่มเอิบหน่อของมันอวบอ้วนเป็นหน่อไม้สีขาวพุ่งปลายหน่อแทงผิวดินดูงดงามน่ากินเลยทีเดียวดูอย่างนี้น่าจะมีทั้งหมีทั้งหมูและเก้งกวางมาหักกินมากมาย เราเดินผ่านดงไผ่เข้าไปในเขตป่าโปร่งสูดไอดินกลิ่นป่าแห่งใหม่ต้นเต็งรังต้นอวบโตเท่า3 คนโอบต้นใหญ่ขนาดนี้ในปัจจุบันคงหาดูได้ยากพญาไม้ก็โอบอ้อมอารีฝูงนกและผืนดินทำให้มีสัตว์มากินลูกมาอาศัยร่มเงาอยู่มากมาย มันผลิลูกหลานยืนใหญ่โตสล่างอยู่กลางป่าใบแห้งก็หล่นกองลงมาบนดินปีแล้วปีเล่าทับถมกลายเป็นปุ๋ยกลายเป็นดินธรรมชาติเป็นระบบนิเวศที่สวยงามและสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง พื้นดินบริเวณนี้มองดูแล้วเหมือนมีหมูป่ามาเหยียบย่ำกระจุยใบเน่าของใบไม้ในป่าดิบมันทับถมทำให้ไอดินกลิ่นระอุมันมีกลิ่นอับระเหยขึ้นมาแตะจมูกพวกเรา ฝูงคนและหมาล่าเนื้อรวมกันกว่า10 ชีวิตของพวกเราก็ท่องป่าจนถึงดงไม้เหียในเวลาสายตะวันลอยพ้นทิวไม้ไม่มากนัก ต้นเหียลำต้นสวยตรงดิ่งดุจลำเทียนไม่มีหนามมันขึ้นลำต้นทียิบเหมือนผมบนศีรษะยังไงอย่างนั้นสูงประมาณ10 วาใบเขียวสดชอุ่มชุ่มชื่นตลอดทั้งปีคนรุ่นปู่รุ่นทวดไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งกอตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ตั้งแต่ผมเกิดมามันก็อยู่ที่นี่แล้วก็ดกครึ้มอยู่อย่างนี้เรื่อยมา ก่อนเที่ยงพวกเราได้โคนไม้เหี่ยเต็มทุกหาบพี่ถมยาก่อไฟเผาโพรงแลนที่ไอ้แดงกัดทิ้งไว้เนื้อแลนก็คล้ายๆกับตัวเงินตัวทองนั่นแหละครับตัวเกือบเท่าน่อง เนื้อของมันใสเยิ้มสีเหลืองอ่อนพอย่างไฟก็มีน้ำหยดลงบนเปลวไฟลุกพรึบ ไอ้แดงมันมีเสียงเห่าดังขึ้นที่เชิงเขาชายป่าโปร่งลุงวันก็ชมมันว่าหมาของไอ้ถมยาที่ชื่อไอ้แดงตัวนี้มันมีจมูกมดมีในตาเหี่ยวล่าสัตว์เก่งนัก พูดจบชมจบยังไม่ทันหมดประโยคพวกเราก็ได้ยินเสียงแหลมเล็กก้องสะท้อนดังออกมาเสียงนั้นมันปนกับเสียงของไอ้แดงคำรามหึ่ม หนุ่มบ้านป่าหลายคนก็วิ่งตามกันไปเหยาๆหายไปหลายครู่เลยตามไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นไอ้อวมอุ้มลูกสัตว์ตัวโตเท่าแมวตัวหนึ่งแนบไว้กับอก บนลำตัวของลูกสัตว์ตัวนั้นมีลายเหลืองอมแสดขยุกขยิกตาสีเหลืองเบิกกว้างเลือดไหลที่กกหูลงมาที่ขาหน้าตัวกระผมรีบบอกกับไอ้อวมว่า เฮ้ยนั่นมันลูกเสือโคร่งนี่ว่ามึงเอาไปปล่อยที่เก่าซะเร็วๆสิ หนุ่มบ้านป่าเปลี่ยนจากยิ้มแก้มปริหน้าตาสดใสกลายเป็นความตกตะลึงมันไม่ได้คำนึงหรอกว่าความวิบัติความป่วนปั่นกำลังมาเยือนแล้วจะเอากลับไปปล่อยที่เก่าทำไมอ่ะปล่อยมันไปอ่ะมันก็เป็นแผลเน่าตายไอ้แดงกัดจนเละหมดแล้วเนี่ยใครจะเอายาไปใส่ให้มันล่ะเจ้าหนุ่มน้อยบ้านป่าคนนั้นยังคงพะว้าพะวงและไม่ยอมทำตามที่ผมสั่ง มันยืนอุ้มลูกเสืออยู่ไม่แยแสคำพูดของผม ตัวกระผมจึงสะกิดพี่ถมยาให้ห่อแลนย่างเอาใส่ถุงเอาไว้แล้วก็รีบเดินทางกลับส่วนไอ้ล้อมก็วิ่งหอบหอบแฮกแฮกมาอีกคนมันดูหน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มเพราะอะไรนะเหรอครับเพราะว่ามันก็อุ้มลูกเสืออีกตัวซึ่งมีขนาดเดียวกันมาถึงแล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนๆอย่างลิงโลดว่า เฮ้ยตัวเนี้ยกูเป็นเจ้าของแล้วเว้ยได้มาเหมือนกันเดี๋ยวกูจะดักกระลอกดักกระแตให้มันกิน โอ้ยหมูสูปล่อยให้แม่มันไปเถอะพวกเราจะหนีมันไม่ทันนะเว้ยยังไม่ทันพ้นป่าเดี๋ยวแม่มันก็มาแดกพวกมึงล็อก เสียงลุงวันตะโกนขึ้นมาเพื่อทัดทานไอ้หนุ่มทั้งสองหนุ่มบ้านป่าสั่นหัวดิกๆไม่เชื่อลุงวันยกมือปาดเหงื่อบนหน้าผากแล้วก็ถลันพรวดดึงปอในตะกร้ามัดขาลูกเสือรวบเอาไว้มือซ้ายก็อุ้มกระชับใต้รักแร้มือขวาจับไม้คานแล้วก็ช่วยกันหาบของพาดบ่าเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ ไอ้ลอมกระด้างกระเดืองไม่ฟังใครแล้วมันก็พูดขึ้นมาฉับพลัน โอ้ยใครบอกไปไม่ไปฉันไปเองฉันจะเดินย้อนกลับไปทางเดิมนี่ละ พูดจบลุงวันก็เดินนำขบวนคดโค้งไปตามซอกที่โล่งหลีกน้ำกลอยแล้วก็หนามในป่าหลายคนอ่อนแรงไม้คานที่เราแบกของมันก็กดบาหนักแอนเดินไปก็ได้ยินเสียงครูดคราดโกรกกรากโกรกกรากบางครั้งเจ้าลูกเสือมันก็ใช้เล็บข่วนไอ้ออมไอ้ลอมทำให้มันต้องวางของที่มันหาบอยู่บ่อยๆเพราะเล็บเสือแม้จะเป็นลูกเสือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คมนะครับ สักครู่ใหญ่พอพ้นดงไม้เหี่ยมาตะวันก็บ่ายคล้อยลงเล็กน้อยพวกเราเดินออกจากป่าโปร่งมาเท้าของพวกเราก็พยายามก้าวยาวสวบๆกึ่งเดินกึ่งวิ่งอย่างลนลานเพื่อต้องการที่จะกลับไปถึงบ้านก่อนพลบค่ำพวกเราค่อยๆเดินตามกันมาลัดเลาะข้ามลำธารมาหลายสายบางคนก็สูบบุหรี่ถมถุยบนทางเดินการทำแบบนี้พวกเขาคงไม่รู้หรอกว่าแม่เสือถ้าจะตามลูกเสือมามันก็จะตามกลิ่นได้โดยง่ายไม่ยากเย็นเลย พวกเราเดินเข้าดงไผ่ข้ามด่านช้างสองสายลุงวันเริ่มอ่อนล้าระโหยโรยแรงเขาหาบไม้ไผ่หาบไม้เหี่ยมาเต็มหลังหัวสั่นงอกแงกดูท่าทางแกจะเหนื่อยแต่ตัวกระผมก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนรีบเดินเพราะผมก็ประหวั่นพรั่นพรึงกลัวว่าแม่เสือเกิดว่ามันหวงลูกและอยากจะตามลูกขึ้นมามันก็จะตามเราทันนั่นเองแต่ด้วยความที่เห็นลุงวันก็เริ่มจะไม่ไหวชาวบ้านหลายคนก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนผมก็เลยฝืนใจบอกเพื่อนเดินป่าว่า โอ้ย แม่เสือคงจะตามไม่ทันแล้วล่ะลุงถึงคลองเราพักกินข้าวสักมื้อ ไอ้อวมกับไอ้ล้อมเอ็งล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพอเราไปถึงด่านช้างนะเราก็แยกกันคนละทางพวกเอ็งอะมีลูกเสือควรจะรีบกลับไปถึงหมู่บ้านก่อนไป สักครู่หนึ่งพวกเราก็ถึงคลองที่ขวางหน้าเราอยู่ตัวกระผมบอกให้เจ้าอวมและเจ้าลอมเดินแยกไปทางสายเดิมส่วนลุงวันกับพวกเราหลังจากทานข้าวทานปลาเรียบร้อยก็จะแยกไปทางโค้งลงท่าน้ำใกล้ด่านช้างเก่าซึ่งเป็นอีกทางหนึ่ง คลองตรอนก็จะทอดตัวคดเคี้ยววกวนเหมือนงูสองฝั่งขนาบด้วยดงไผ่ชูลำอวบโตแตกใบอ่อนสดสล่างตลิ่งก็ลาดชันต้นหญ้าพงอ้อที่ริมน้ำก็ขึ้นกันหนาแน่นมีต้นยางสูงเสียดฟ้ารับลมแรงไหวยวบยาบ เรือนใบก็ส่งเสียงพรึบพรับบรรยากาศในป่าดูงดงามเงียบสงบนกหัวง่ามสีเหลืองหงอนสีแสดร้องกระจายเสียงดังลั่นป่าเกาะอยู่เป็นฝูงอยู่บริเวณยอดยางพอมันเห็นพวกเรามันก็บินหนีเข้าไปในดงกอไผ่ เจ้าอ่วมและเจ้าลอมก่อนจะแยกจากพวกเราไปเขาก็ยื่นลูกเสือให้กระผมอุ้มน้ำหนักของมันก็ประมาณ5 กิโลกรัมขาของมันที่ถูกมัดไว้ก็กระตุกเชือกยึกยักมันร้องเสียงแหลมเล็กตลอดเวลาเสียงมันเหมือนแมวร้องเงาเงาแบบโกรธโกรธมันคงคิดถึงแม่และโกรธพวกเราที่จับมันมา เปลือกของต้นกระโดนสดทุบเป็นขดแล้วก็ทำเป็นวงกว้างสวมคอเอาไว้เพื่อให้ลูกเสือน้อยเอี้ยวคอมากัดคนไม่ได้ เจ้าสองหนุ่มรุ่นกระทงมันก็ยืนปั้นข้าวเหนียวใส่ปากเคี้ยวหยับหยับก่อนจะเดินทางต่อสองฝ่ามือก็วางชิดกันนั่งยองๆบนขอนไม้ หลังจากกินเสร็จมันก็กวักน้ำดื่มอักอักจากนั้นก็ลุกขึ้นยืนมือซ้ายรับลูกเสืออุ้มเอาไว้มือขวาก็หยิบไม้คานแบกไว้บนบ่าหากของตัวแอ่นเดินแกมวิ่งเหยาะเหยาะลุยน้ำจอมข้ามคลองไป ตัวกระผมก็เลียบตะลิ่งกลับมาสมทบกับกลุ่มใหญ่พวกเราปิ้งของกินมันคือเจ้าตัวดางมันเป็นสัตว์ตัวเท่าแมวผมปิ้งกินเป็นอาหารมื้อกลางวันรวมกับเนื้อแลนที่ได้จากดงไม้เหี่ยเมื่อสักครู่ ระยะทางจากตรงนี้ถึงหมู่บ้านก็อีกประมาณ5 กิโลเมตรจึงไม่ต้องเร่งรีบมากนัก ตะวันบ่ายคล้อยลงไปมากอากาศในคลองก็เริ่มเย็นหลายคนขุดหน่อไม้ขึ้นมาเอาไว้แกงในมื้อเย็น การเดินกลับก็จึงอืดอาดเอื่อยเฉยเพราะเดินไปแวะขุดไป ตัวกระผมนำขบวนลัดเลาะหนองน้ำเลียบมาใกล้กับท่าที่ไอ้ล้อมกับไอ้อ่วมกินข้าวมื้อกลางวันป่านนี้ไอ้อ่วมและไอ้ล้อมมันก็คงเดินไปไกลแล้วเพราะพวกเราเดินช้าๆแล้วก็ขุดหาของกินไปด้วย ในขณะที่ผมชี้ทางให้ลุงวันเดินนำขบวนไปก่อนตัวกระผมก็เดินอยู่ที่ชายหาดริมลำธารนั้นสิ่งที่คาดคะเนไว้แต่แรกก็เป็นจริงอะไรทราบไหมครับผมพบรอยเท้าเสือที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ10 เซนติเมตรเหยียบทับรอยเจ้าสองหนุ่มรุ่นกระทงแห่งบ้านป่าของเรามันเป็นทรายอ่อนๆรอยเท้าของคนและเสือมันจึงเห็นได้ชัด แม่เสือมันตามกลิ่นฝูงคนได้รวดเร็วไอ้สองหนุ่มจับลูกเสือเป็นเฉลยลูกเสือก็ร้องคำรามเสียงเงาเงาตลอดเวลามันเป็นเสียงสัญญาณเรียกแม่ของมันได้เป็นอย่างดีเสือมีประสาทสัมผัสจมูกที่ไวดังนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยในการที่จะสะกดรอยคนและเสียงลูกของมันไปอย่างใกล้ชิด สิ่งที่ผมได้พบเห็นผมก็มีความกังวลใจเล็กน้อยเป็นห่วงไอ้อ่วมกับไอ้ลอมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่มันออกเดินทางล่วงหน้าพวกเราไปไกลคงไม่เป็นไรละกระมัง สักครู่ใหญ่พวกเราก็เดินกลับถึงบ้านตัวกระผมด้วยความกังวลใจก็รีบปราดไปที่บ้านของไอ้อ่วมกับไอ้ลอมสองหนุ่มที่ล่วงหน้ามาก่อนแต่ตอนนี้พวกเขายังไม่ถึงบ้านเกิดอะไรขึ้น ตัวกระผมจึงพาเพื่อนสองคนออกทางหลังบ้านของลุงจันทร์เดินย้อนทางเท้าผ่านดงหนามมาหยุดอยู่ที่บนตลิ่งสูงเพื่อมองหาแต่ก็ไม่กล้าบุมบามที่จะผลีผลามเดินลงไปในลำคลอง สักครู่หนึ่งผ่านไปเสียงนกกวักร้องในดงใกล้กับทางเท้าที่พวกเราผ่านตอนเช้าตัวกระผมพยายามค่อยๆลงไปในคลองช่วงบริเวณนั้นค่อยๆซุ่มเดินย้อนรอยลงบนทรายละเอียดที่คาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่เจ้าอ่วมกับเจ้าลอมใช้เดินทางมาที่นี่ ระหว่างที่เดินไปก็สังเกตบนทรายแต่รอยเท้าของเจ้าสองหนุ่มก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นคงมีแต่รอยเท้าของพวกเราที่เดินไปเดินผ่านทางนี้ในตอนเช้าเท่านั้น เท้าที่เดินกลับมาซึ่งน่าจะเป็นรอยเท้าของเจ้าสองหนุ่มกลับไม่มี ตะวันเริ่มลับทิวไผ่ริมคลองแสงสีส้มก็เริ่มทาบลงมาบนยอดไม้แผ่วเบา ช่วงเวลาเย็นเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วอากาศรอบตัวก็เริ่มสลึมสลือไอเย็นก็แผ่ซ่านวังเวง ต้นมะฮอกก็เอ็นต้นคลุมวังน้ำแผ่เรือนใบครึ้มมันเริ่มดำขมุกขมัวปลาช่อนก็ฟาดหางฮุบปลาเล็กดังบึ้มน้ำก็กระเพื่อมเป็นระลอกนกกระปูดก็ร้องรับกันเป็นทอด ตัวกระผมสังเกตเห็นบนตลิ่งที่พวกเราเดินขึ้นตอนเช้าไม่มีเสียงนกร้องไม่มีเสียงอะไรเลยมันเริ่มจะมีอะไรผิดปกติเข้าแล้ว และในขณะที่เราสามคนลุยน้ำจอมๆข้ามคลองที่คดเคี้ยวสองตาของผมก็พยายามมองไปที่ฝั่งตรงข้าม ไอ้กองที่มาด้วยกันก็ชี้มือแล้วก็พูดเกือบตะโกนว่า โน่นไงหาบกระเช้าวางกลิ้งโคโร่อยู่นั่นไง ตัวกระผมรีบกางมือไปแตะที่ปากของเจ้าหนุ่มบ้านป่าเพื่อไม่ให้มันพูดเสียงดังจนเกินไป แล้วพวกเราก็เดินแกมวิ่งไปที่จุดนั้นทันที ตะกร้าใบหนึ่งก็กลิ้งล้มลงมาพิงโคนต้นอ้อกิ่งก้านของไม้เหี่ยก็ตกกระจายเรี่ยราดส่วนตะกร้าอีกใบหนึ่งก็กลิ้งคว่ำอยู่บริเวณอีกที่หนึ่งอยู่ไม่ห่างกันนัก มันอยู่ห่างจากขอบตลิ่งไม่ถึงวาบริเวณนั้นดงอ้อขึ้นเขียวครึ้มต้นอ้อหลายต้นเอ็นลู่น่าจะมีสัตว์อะไรวิ่งผ่านแล้วก็ทำให้มันราบล้มเป็นแนวราบแบบนั้นพวกเราย่างเท้าไม่กี่ก้าวภาพข้างหน้าของพวกเรามันก็สะกดให้พวกเราหยุดอยู่กับที่ดวงตาเบิกกว้างตกใจตะลึงพรึงเพริด ภาพที่เราเห็นก็คือไอ้อวมทอดหน้าซบอยู่กับพื้นหญ้าเนื้อบริเวณสะโพกเอวขาดแหว่งพาดอยู่กลางต้นอ้อแขนขวาบิดมาข้างหลังก้อนเลือดขาวหืนแข็งตัวเปรอะเลอะเต็มตัวไปหมดกางเกงขาก๊วยสีดำคลุกดินสกปรกมอมแมมหลุดลุ่ยขาดไปจนถึงเข่า ตัวกระผมพลิกร่างของมันให้นอนหงายดึงเสื้อที่ฉีกขาดเช็ดเลือดที่โหนกแก้มมองเห็นดวงตาของมันชัดเจนผมตรวจดูรอยแผลตามร่างกายแม่เสือคงฝังเขี้ยวบนบ่าขวาแล้วก็งับเข้าที่หลอดคอจนเป็นแผลกว้าง ไอ้กองก็ดึงเนื้อที่บริเวณคอขึ้นมามองเห็นแล้วก็เข้าใจได้ว่าแม่เสือคงจะงับที่บริเวณคอเพราะเป็นสัญชาตญาณของมันในการที่จะพิชิตสัตว์หรือศัตรูของมันด้วยการกัดบริเวณที่คอเพื่อให้หลอดลมขาดกระจายเพื่อจะกัดกินเหยื่อและศัตรูของมันได้โดยง่าย เขี้ยวของเจ้าลายหรือว่าไอ้โครงมันคงแทงทะลุเนื้อแทงเข้าไปลึกจนทำให้กระดูกคอของมันหักแน่นอนว่าไอ้อวมมันคงถึงคราวที่จะต้องจบชีวิตลงในวันนี้และสาเหตุก็คงมาจากแม่เสือที่มันได้พรากลูกของมันมานั่นเองแต่ไอ้ลอมล่ะหายไปไหนเรายังไม่เจอไอ้ลอม ตัวกระผมกับพวกที่ออกมาตามหาก็พยายามจะเดินดูในบริเวณโดยรอบไอ้กองมันพูดขึ้นมาว่า โอ้สงสัยไอ้ลอมมันก็คงเป็นผีอีกคนนึงเหมือนกันละวะถ้ามันไม่ตายนะป่านเนี้ยมันก็คงไปลอยหน้าที่บ้านของมันแล้วโถ่เอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยพวกเราเดินย้อนขึ้นไปบนตลิ่งห่างศพอีกประมาณ10 กว่าวาเราก็เห็นใบไผ่แห้งกระจุยกระจายเป็นทาง แม่เสือตามไอ้ลอมไปที่นั่น เรารู้ได้จากใบไม้ที่กระจุยกระจายเป็นทางและต้นหญ้าที่ล้มระเนระนาดเป็นวงกว้างพอเราไปถึงเราก็พบร่างของไอ้ลอมดังที่เราคาดการเอาไว้สภาพของมันคงไม่ต่างจากไอ้อ่วมที่ผมก็ไม่อยากบรรยายถึงสภาพศพของมันว่าเป็นอย่างไรแต่ก็เกิดความอนาจใจไม่แพ้กันแน่นอนว่าบริเวณคอบริเวณหลอดลมก็ถูกฉีกกระจายแล้วก็คงเสียชีวิตอย่างน่าอนาถเช่นเดียวกัน ตะกร้าไม้เหียไม้คานกระจุยกระจายเต็มพื้นที่ไปหมด เวลานั้นก็ใกล้จะโผล่เพลแล้วสองหนุ่มที่มาด้วยกันก็รบเร้าให้ผมวิ่งกลับไปตามผู้คนในหมู่บ้านมาเพื่อจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้ผมก้มหน้าก้มตาแล้วก็พยายามทำใจแล้วก็รู้สึกเสียใจกับความโฉดเขลาและดื้อรั้นของไอ้ลอมกับไอ้อ่วมจริงๆที่จะต้องมาจบชีวิตอย่างน่าอนาถเช่นนี้จากความดื้อรั้นและไม่ฟังใครของมัน ลูกเสือได้พบกับแม่เสืออีกครั้งแต่ลูกเสือตัวหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสจะสามารถรอดชีวิตและได้เติบโตเป็นเสือผู้ใหญ่ออกใช้ชีวิตอย่างอิสระหรือไม่คงไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆแม่เสือก็ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ส่วนไอ้ลอมกับไอ้อวมก็ต้องรับกรรมที่มันได้ก่อขึ้นแล้วก็ต้องชดใช้กันไปนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากคุณลุงเทศ จินนะนะครับหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าอยากให้กำลังใจหนุ่มคงกระพัน official ท่านผู้ชมก็สามารถบูชาวัตถุมงคลจากคงกระพันสโตร์ได้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าทุกท่านจะได้ของแท้ได้ของดีได้ทำบุญและที่สำคัญยังได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ